คู่เหมือนหมาเลย
โมโม โมจ๋าโอเคเอาไป โอ้ยเด็กด
โยนเลยีโยนเลยโยนเลย
โมกัดหรือว่ากัด โอ้เด็กดีเอามาให้พี่เหรอ
โมโม่เอาให้พี่พิมพ์แล้วลูก
โมจะอุ้ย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 เกือบตายแล้ว ไอ้เฮ้ย
ต้องเอารางวัลมาให้เขามั้งคะเด็กจิ๋ว ฮะ
ต้องเตรียมขนมไว้เยอะๆเลยเลยค่ะให้มัน
อืม ขอไปหยิบนมมาให้เขากินหน่อยไหมคะ แบบนมเม็ดนะฮะ มาแล้วมาแล้วโม่มา
พี่มีขนมนะ เอามาเป็นกล่องเลยค่ะ พี่มีขนมพี่มีขนม โมโมคะ ถ้าก็อยากได้โมไปขับลูกบอลมาให้พี่สองลูกหน่อยเร็ว อีกลูกหนึ่งหายไปไหนอะคะป๊าป๊า
ก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ
เนี่ย
เออเดี๋ยวหยิบลูกบอลมาค่ะแล้วโยนโยนไปให้เขาข้ามมาพอเขาข้ามมาให้ก็ให้รางวัลเขาค่ะ ฝึกโมโม่ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอากันมาให้พี่
เมื่อกี้ก็พุ่งหัวชนตัวลอยเลยเห็นไหม โม่ให้พี่พิมพ์ค่ะโม่
โม่ค่ะมาเลยเอามาให้พี่
เออหยิบนมสิหยิบนมให้เขาเร็วเอานมให้เขาเร็วจิ๋วหยิบนมมาก่อนเร็ว
เก่งมากเออกินนมกินนมหนึ่งเม็ด
อ่ารูปหัวเขาเอาครึ่งครึ่งเม็ดพอค่ะได้ฝึกเยอะๆค่ะ
เออ เอาครึ่งเม็ดครึ่งเม็ดเดี๋ยวนะคะครึ่งเม็ด
มีไหมคะ
งั้นเด็กจิ๋วต้องหักอะค่ะ เออไปเลยเย้โมโม ทำได้แล้วเย้โมโมทำได้แล้ววู้ฮู้เก่งมาก
อ่าไม่เขาไม่กินนะคะเด็กจิ๋วคะ
ไหน เอาไป
โมโม่เขาไม่กินค่ะเด็กจิ๋ว
นี่โมโมนี่นี่นุ่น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 
งั้นเก็บขึ้นมาก่อนเก็บขึ้นมาก่อนเลยค่ะอ๋อแสดงว่าเขาอยากจะเล่นลูกโยนลูกบอลมันใหม่ค่ะ
เขาอยากกินไงคะ ต้องเอามือลงไว้
อืม
ไม่งั้นมันจะคาย อย่าคายบนมือพี่นะโม อย่าคายพี่ให้น้องไง นี่รอยดิฟของเรายังอยู่เลยโมกินหมดแล้วอยากเล่นอีกใช่ไหม
<laughs> ลูกบอลอยู่ไหนแล้วคะ
อ่ะ
หมออย่าเพิ่งกิน
มีบอลอีก
จิ๋วเนี่ยหนูเอาวางไว้โม่กินไปแล้วค่ะเสียใจด้วยค่ะ โหเนี่ยถึงต้องจ้างครูฝึกมานะเด็กจิ๋วฝึกไม่ได้ค่ะ โม่ไปครับลูกบอลไปก่อนค่อยกินไปโม่
โมมันยังเหลืออยู่เลย
โยนไปนู้นโยนลูกบอลไปนู้นเร็ว
แต่มันให้มันกินหมด
ค่ะ
เชียว กลับมาให้พี่เอากลับมาให้พี่เอากลับมาให้พี่ โอ้ โอ้ เสียเลยไม่ยอมข้ามกลับมาเออถ้าเกิดโมไม่ฆ่าโมไม่ได้กินเข้าใจไหมเนี่ย ลูกบอลนะถ้าเกิดนะ โมโมอยากกินโมต้องเอาลูกบอลมาให้พี่ไป โหยก็ไปฆ่ามาเลยดีจะไม่แตะทำไมพี่ไม่ได้ให้แตะ
<laughs>
บอลนี่นะอยู่ตรงนู้นอ่ะทำท่าโยน บึ๊บ ทำท่าแกะก่อน ตึ๊บนี่นะพี่มีแล้วพี่มีแล้วในมือ ต้องทำอย่างนี้ วิวไปนู่นแล้วโมไปนู่นแล้ว
โม่จะงงเลยครับ
โอ้ยนี่
โม่ไปคาบลูกบอลไม่เข้าใจเหรอครับโม่
เจ้านี่ไปนู่นแล้วไปข้ามมาแล้วไปนู่นแล้วไปข้ามมาแล้ว
<laughs>
อุตส่าห์จะหลอกเลยเนี่ยไม่ไม่ใช่โมนี่ฝึกยากอีก แค่ลม เจ้าคนโมไม่ค่ะโมไม่ติ๊ก